นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
สวัสดีชาวโซเชียลได้เวลากาแฟกันครับหัวกลมชงกาแฟนะครับ สวัสดีเช้า วันนี้วันที่ห้าแล้วครับ กันยายนสองห้าหกเจ็ดนะครับเช้านี้หัวกลมตื่นมาชงกาแฟณวังจุฬาเทพเมืองปทุมครับช่วงนี้เรายังไม่ได้ออกไปไหนนะครับ โอเคกาแฟที่ใช้วันนี้เช้าวันนี้ผมจะใช้กาแฟของดอยช้างนะครับของน้องสาวคนสวยที่ส่งมาให้แล้วก็ผมจะใช้ตัว Drip Tea Coffee ในการชงกาแฟนะครับ เดี๋ยวเราไป บดกาแฟกันดีกว่าโอเคครับสักครู่หนึ่ง อ๋อวันนี้ผม ได้ที่บด ยู เอส บี ตัวใหม่มาแล้วครับตัวเก่าใช้มาคุ้มนะตัวเก่าผมใช้มาประมาณสักหกปีนะครับก็ถึงเวลาต้องลาโลกไปนะครับวันนี้เลยสั่งตัวใหม่มาเพื่อใช้งานแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปบดกาแฟกันครับสักครู่นึง
แรกก็ต้อง บดกาแฟกันก่อน ใส่กาแฟลงไปได้เลยนะครับ กาแฟก็ประมาณนี้นะครับ ครับกาแฟช่วงการบดกาแฟนะครับเราก็มา ต้มน้ำดีกว่า โอเค ขึ้นเตานะครับเร่งแก๊สได้ ต้มน้ำสักครู่หนึ่งครับ โอเค ได้กาแฟแล้วนะครับ เรียบร้อยดีดูกาแฟที่ได้ที่บดได้ ใส่ลงในกรวยเลยครับ โอเค เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรอน้ำเดือดสักครู่หนึ่งโอเคน้ำเดือดแล้วนะครับเราก็ใส่น้ำลงในกาได้เลย โอเค ปรุงกาแฟกันนะครับ กาแฟสามสิบวินะครับ โอเค ผ่านไปสามสิบวินะครับ โอ้โห ครีมาจัดเต็มครับ สวยงาม
โอเคน้ำสุดท้ายนะครับ โอเค ครับเดี๋ยวรอกาแฟลงหมดแล้วเรามาทานกาแฟกันนะครับหัวกลมชงกาแฟชงกาแฟณวังสุราเทพเมืองปทุม กาแฟ ดอยช้าง drip Tea Coffee บด ยู เอส บี และเตา เอ พี จี พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับเก่งนะครับ เอได้เวลาชิมกาแฟนะครับเช้านี้ผมใช้ Tea Coffee ในการดริปกาแฟนะครับ ได้กาแฟมาแล้วชิมกันเลยอ้อกาแฟเช้านี้เป็นกาแฟของ ดอยช้างนะครับ โอ้โห สดชื่นสมคำล่ำลือกาแฟดอยช้าง หวาน ไม่ติดขมมีเปรี้ยวเล็กน้อยกาแฟดุดัน สดชื่นยามเช้าครับ